ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวการ์ดเลวันเทียนนะครับ ก็โทษด้วยนะครับที่ทำคลิปช้าหน่อยพอดีช่วงนี้เจ็บคอมากครับ ไม่ค่อยสบาย นะครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นสายล้มละกันครับ เพราะว่า ดูรวมๆแล้วนะครับ ไปเล่นสายจบไวเนี่ย คือจี้มันจัดไม่พอจริงครับ จี้ไม่พอจริง ก็เลยต้องจัดจี้สายล้มนะครับ เนี่ย สายล้มก็จะจัดเป็นเซตนี้นะครับ แล้วคือ buff เนี่ย buff เขาให้มาเป็นสายล้มนะครับ คือ buff เนี่ยเป็น buff สร้าง landmark และเมืองคูณนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวเนี้ย น่าจะเหมาะกับการเล่นสายล้มมากกว่านะครับเซตที่เล่นก็จะเล่นเป็นเซตนี้นะครับ นะครับเซตนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับผม คือลองไปเล่นนะครับลองไปเล่นสายจบไวละคือจี้มันไม่พอจริงครับ แต่ถ้าเล่นเป็น สายล้มเนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะ work นะ น่าจะ work อยู่ครับ คือถ้าเล่นสายล้มเนี่ย ถ้าเจอหลุมดำดักใช่ไหมครับ แล้วก็ ถ้าเราเจอดักจุดสตาร์ทเนี่ย เราก็มีโอกาสไปบินได้เนาะ ไปบินแล้วก็มาสร้าง landmark นะครับ ก็เล่นสายล้มมันก็โอเคนะ แต่สายจบไวนี่ดูทรงแล้วมันไม่ไหวจริงๆนะครับสำหรับการ์ดใบนี้ เพราะฉะนั้นการ์ดใบนี้ ต้องเล่นสายล้มครับ สายล้มนี่ work นะ work อยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิด10ก่อนละกันครับ ขอกันเกาะก่อน อ่ะ10ก่อนครับ แต่โมเดลมันสวยดีนะดิ ดูโมเดลมันดีถือดาบโคตรเท่อะ <laughs> เบิ้ล2ก่อน ไป10เลย แม่นจริงๆ ไม่ได้8ทอยแรงไป เขาเบิ้ล8โอ้โหมีเดินไกล2เท่าป่ะ โอ้โคตรเท่เดินไกล <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะ test skill นี้ก่อนละกันครับ จะพยายาม test skill 20% ก่อนละกันเนาะว่ามันจะออกดีไหม อ่ะ เบิ้ลก่อนละกันครับ ออกไหมเอ่ย 20% นี่ครับออกนะ ถือว่าออกดีนะ skill 20% เนี่ย ใช้ได้อยู่นะ ไม่ออกเกาะว่ะ <laughs> โคตรสวย <laughs> โคตรสวย คือตัวนี้ครับต้องเล่นสายล้มครับ เพราะว่าถ้าเจอไอ้ดาวิอองโรสเนี่ย คือถ้าเจอหลุมดำดักจุดสตาร์ทเนี่ย แล้วก็มีโอกาสไปจบ แล้วก็มีโอกาสได้ landmark นะ คือการบินครับ ต้องเล็งบินถึงจะได้ landmark <coughs> บินปะลูก ไม่บินวะ ทุบเกาะแล้วกันครับ เดี๋ยวเราเข้าฆ่าเขาแล้วกันครับ เดี๋ยวเราขอ test skill ก่อน มีการ์ดดำ <laughs> การ์ดดำ S บวกจะถือไปไหนเนี่ย อ่ะ เล็ง6แล้วกัน 90% นะครับ ออกไหม ออกนะครับ ตัวนี้ต้องเหมาะกับสายล้มนะ ไปสายจบไวไม่น่ารอดครับตัวนี้ กำลังจะเล็งบินแม่งใจร้ายว่ะ ไม่ให้เราบินนะครับ 12 ก่อนละกัน ออก 11 <laughs> แต่โมเดลตัวนี้มันสวยนะครับ โมเดลถือดาบ โคตรเท่เลย เดี๋ยว ถือดาบแล้วมีไฟอยู่ด้านหลัง เท่มาก แต่ skill แม่งโคตรห่วยอะ <laughs> ทำการให้แต่ skill อย่างห่วยเลย เบิ้ล2ก่อน อ่ะ 42 แล้วกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล็งบินแล้วกันครับ เปิดโอนับไปบินเลย ฟืบ ออกไหม ออกนะครับ ก็ไอ้ธงเนี้ย ผมเรียกว่าธงแล้วกัน เราจะเรียกสั้นๆนะ เป็นธงเนาะ ธงนะครับ โอกาส 90% นะ ก็ 90% ครับ มันควรที่จะออกอยู่แล้วป่ะ 90% เนาะ อ่ะ <laughs> เบิ้ล อาจจะเบิ้ลมีขนาดนั้นลูก นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเพิ่มความแพ้เมืองเลยดีกว่า คูณเข้าไป คูณ4อ่ะ <laughs> เจ็บอ่ะ เจ็บแน่นอน คูณ4ต้องกู้ครับ ผมต้องกู้ แต่ธงเนี่ย ธงถือว่าออกดีนะ เพราะว่าเป็นธง 90% ธงเนี้ยมันควรที่จะออกทุกรอบอยู่แล้วนะครับ แต่ skill 20% เนี่ย เดี๋ยวเราไป test กันตาหน้าเนาะ แต่ก็ทอยแม่นนะ ตัวนี้ทอยแม่นอยู่ ถือว่าทอยแม่นใช้ได้นะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราต้องจบเมือง เดี๋ยวเราต้องฆ่าเขาแล้วครับ เพราะว่าเขาอยู่ยาวเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวเมื่อไปฆ่าเขาดีกว่า อ่ะ อันนี้ก่อน แอปเปิลออกไหม ไม่ออกนะครับ <coughs> อ่ะ ผมว่านะผมต้องจบแล้วแหละนะ เพราะว่าอยู่มากเนี่ยอาจจะแพ้ได้นะ <laughs> ทำเล่นไปนี่แพ้เหมือนกันนะ อ่ะ เบิ้ล2ก่อน แต่ตัวนี้ทอยแม่นนะ ผมทอยแม่นมาก เบิ้ลได้รัวๆตัวนี้ อ่ะ
แป้งหิวข้าวยังอะ
ยังเลย
ยัง ไม่ รอที่ข้าวเย็นเลยพวกมึงอะไม่ได้ ไม่ นี่จะบ่าย 2อยู่แล้ว เงาะเลยนอนกันนะ
เอาละครับ จังหวะนี้เราจะแพ้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราเล็ง3แล้วกันครับ ลองดูว่าจะทอย3ได้หรือเปล่านะ อ่ะ ไม่ได้ครับ เนี่ย แอปเปิลมันก็ยังไม่ออกนะ ออกแค่รอบเดียวเอง เขาจะฆ่าเราอ่ะ <laughs> จิตใจทำด้วยอะไร กูจะคูณแพงว่ะ เจ็บว่ะคูณอ่ะ <laughs> อ่ะ เล็ง12กับ9แล้วกันครับ ตัดก่อน แต่ทอยแม่นตัวนี้ทอยแม่นอยู่ ทอยแม่นใช้ได้แล้วตัวนี้ <coughs> โอ้โห ทอย4ไป12ไอ้บ้า อุตส่าห์ทอย4แม่งไปซะ12เลย <laughs> อ่ะ ตรงนี้เลยครับ ผมว่าต้องจบเมืองแล้วแหละ เพราะว่าผมไม่ได้ฆ่าเขาเลยไง หาโอกาสฆ่าเขาไม่ได้สักทีครับ งั้นจบเมืองแล้วกัน คือถ้าตรงนี้ถ้ามันเป็นบัฟนะถ้าให้บัฟดูดไปเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคเนาะ ดูดแล้วก็ขัง แล้วก็ตัดนางฟ้าน่าจะแจ่มอะตัวนี้ หรือไม่ก็เปลี่ยนจากธงเนี่ย เป็นธงแบบ เป็นธงสร้างมาปั๊บแล้วมันดูดอะ อย่างนั้นน่าจะโหดเลยนะ สร้างมาปุ๊บดูดปั๊บเนี่ย ถ้าเป็นธงอย่างงั้นก็ถือว่าเด็ดอยู่นะ <coughs> เดี๋ยวเราเล็งจบ แล้วกันครับ ผมต้องจบแล้วแหละ12ครับผม ถือว่าสายล้มถือว่าโอเคนะ ถือว่าเยี่ยมเลยสายล้ม สายล้มตรงนี้นะ ถือว่าโหดใช้ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวอีกสักเกมแล้วกันนะผมสำหรับสายล้มเนาะ อ่ะ โอเค เจอเฮเลนนะครับ <laughs> ไอ้นี่สายจบไวว่ะ อ่ะเดี๋ยวจบตอนนี้นะเดี๋ยวเราไป test ในสายจบไวดีกว่าเนาะ ว่าสายไหนโอเคกว่ากันนะแต่สายจบไวเนี่ยไม่แนะนำให้เล่นนะเพราะว่าจี้มันไม่พอจริง แต่ถ้าสายล้มเนี่ยแนะนำว่าเล่นเซตนี้ก็ ถือว่าเถื่อนเหมือนกันนะเซตนี้ถือว่าเถื่อนอยู่
Double 12
<laughs> มีบินตาม <laughs> เดี๋ยวนี้มีคนใส่บินตามด้วยเหรอ
12
แต่ทอยแม่นนะตัวนี้ทอยแม่นอยู่ครับ เบิ้ลอะไร12นี่เบิ้ลง่ายมากตัวนี้
ไม่นะ ยึดพื้นที่
12รอบนึงครับ ทอยแม่นจริง
12
ธงออกนะครับได้แลนด์มาร์คด้วย เขามีแปลนไหม มีแปลน นะครับถ้ามากเนี้ยเดี๋ยวเราฆ่าเขาแล้วกันครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นในสายจบไวดีกว่าเนาะ สายล้มก็ ตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคใส่เซตนี้ก็ถือว่าเยี่ยมครับลองเล่นดูนะเซตนี้ อ่ะผมฆ่าเขาแล้วกันครับ ขี้เกียจเล่นแล้ว เดี๋ยวไปสายจบไวดีกว่าเนาะ ขัง ไม่โอ้ขังครับ ถ้าตัดนางฟ้าเนี่ยมึงเอ้ยเรียบร้อยครับผม โอเคนะครับคือข้อดีของเซตนี้นะครับคือถ้าเจอหลุมดำดักจุดสตาร์เนี่ยคือคุณก็มีโอกาสไปบินได้นะครับ มีโอกาสไปบินแล้วก็ได้แลนด์มาร์กไงปักธงได้แลนด์มาร์กเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของเซตที่ผมเล่นนะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ต้องใส่แปลนใส่เป็นแก๊งแบบรีโมทก็โอเค นะครับแต่คือผมคิดรวมๆแล้วนะผมคิดว่าการใส่แปลนเนี่ยมันดีกว่าการใส่แกนแม่เหล็กรีโมทนะครับเพราะว่าแกนแม่เหล็กรีโมทเนี่ยโอกาสที่คุณที่จะต้องวนไปจุดจัดงานเนี่ยคือมันยากกว่าการสร้างสามหลังนะครับ คือสร้างสามหลังเนี่ยโอกาสมันสร้างเยอะกว่าไง ใช่ไหมอ่ะ ก็ลองเล่นเซตประยุกต์เซตเอาเองแล้วกันครับส่วนตัวผมใส่แปลนดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นในสายจบไวดีกว่าครับเล่นเป็นแผนที่น้ำแข็งแล้วกันเนาะ อ่ะพอดีจะทำภารกิจด้วยครับแผนที่น้ำแข็ง ทำภารกิจเล่นแบบน้ำแข็งด้วยอ่ะ ผมจะใส่เป็นกล่องบินแล้วกันครับจะได้เป็นการกันตายด้วย กล่องบินเบิ้ลไม่เอากล่องบินน้ำหอมแล้วกัน โคงกับ กัดโคงกับป้ายแดงเนาะ แล้วก็โคง เป็นออฟเบิร์แล้วกันเนาะโอเค เบิร์นหนอกเกาะน้ำหอมโอเคครับ อ่ะผมจะเน้นใส่เป็นกล่องบินกันตาแล้วกันครับ บางคนเนี่ยจะใส่เป็นบินด่วนแต่ผมชอบกล่องบินมากกว่า เพราะว่าโอกาสช่วยมันเยอะมากกว่านะครับ บางคนใส่เป็นเบิ้ลบินก็แล้วแต่ท่านเลยครับแล้วแต่ท่านเลย แต่ผมชอบกล่องบินมากกว่าถึงมันจะบินผิดจังหวะก็ตามแต่มันก็ช่วยชีวิตเราได้นะกล่องบิน
มาดูกัน
เจอแท็บที่อองโรดนะครับชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเจอตัวนี้โคตรเกลียดเลยหลุมดำแม่งออกรัวๆคือบางทีแบบออกแม่งทุกตาก็ชิบหายนะครับสู้ยากเหมือนกันนะตัวนี้ รู้เลยว่าเจอดักช่องบินแน่นอนเจอตัวนี้
12
เซตยังเถื่อน ชิบหาย จะรอดหัวกูเกมนี้ <laughs> ไม่ออกเว้ยแม่งมีการเกมอวยไก่ด้วยครับไม่ออก เอาเว้ย ขออวยตัวใหม่หน่อยได้ปะ <laughs> นี่ครับตัวนี้มันเบิ้ล2ดีมากนะทุกคน เบิ้ล2รัวๆเลย ลุ้นแอปเปิลแล้วกันครับ ไม่ออกว่ะแอปเปิลกูแม่งเน่าว่ะแอปเปิลแม่งลงเกลือชิบเป๋เลยไม่ออกเลย บินสิลูก บินสิลูกบินสิลูกบิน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  ไม่บินครับ แอปเปิลแม่งลงเกลือไม่ออกเลย <laughs> เขาก็จะพยายามดักเมืองเราให้ได้นะครับ แล้วก็ไม่ออกนะ <laughs> ดีดีดีออกมากนะพี่เสียว คือถ้าเป็นตัว dark เนี่ยผมว่าออกไปนานแล้วนะแต่นี่เขาไม่ใช่ตัว dark นะครับ ก็เลยได้โอกาสรอดตายเป็นรอดตายหน่อย เขาดักเราแล้วครับ ช่องบินแน่นอนครับไม่น่ารอด โดนดักช่องบินแม่ง ดับอนาคตกูเลยจังหวะนี้ <laughs> แอปเปิลออกเว้ยเฮ้ย
ตาฉันแล้ว
ผมเล็งเลขอะไรดีวะไม่คิดไม่ออกวะ <laughs> อ่ะสัก4สัก5กันครับ แม่งเบิ้ล6ชิบหาย
ตาฉันแล้ว
อ่ะขอ5ละกันครับ ไม่ออกว่ะ ลูกนี้น่าจะกดคู่ขี้เนาะ ผมพลาดเอง ผมพลาดเอง
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
โอ้โหป้ายแดงออกอีก แม่งซื้อปุ๊บออกปั๊บจะโหดไปไหนพี่
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คด้วยครับ <laughs> ซื้อปุ๊บออกปั๊บเลยอะ
ตาฉันแล้ว
<laughs> ไม่เอาก็ได้วะ เฮ้ย
10
บินหน่อยลูกบินหน่อยบินหน่อยบินหน่อย
ใช้การป้องกันแล้วไม่นะ
ไม่บินเลย ต้องพึ่งป้ายแดงแล้วตอนนี้ต้องพึ่งป้ายแดงแล้วแหละ โอกาสจบมันมีอยู่นะเบิ้ล2เบิ้ล2แล้วก็3 <laughs> พูดเหมือนทำได้
10
<laughs> พูดเหมือนทำได้เบิ้ล2เบิ้ล2แล้วก็3ตัวนี้มันเบิ้ล2แม่นนะตัวเนี้ย เนี่ยครับถ้าสายจบไว้เนี่ยเจออย่างนี้มันก็หนัก เฮ้ย เขาจะทำอะไรของเขา เขาแช่ตรงนั้นเพื่ออะไร
ตาฉันแล้ว
โอ้เขากั้นเกาะวะ เบิ้ล2เบิ้ล2ลงเกาะทอย4โอเค เบิ้ล2 2ทีลูกเอ๋ย
5
6 5
เลือกฟังก์ชันพิเศษพื้นที่ที่จะสร้าง
อ่ะเอามือแพ้แล้วกัน แต่เขาตกทีก็น่าจะต้องนางฟ้าผมต้องนางฟ้า เมืองเราแพง
5
ต้องนางฟ้าเหมือนกันครับตรงนั้น
เย้
อ๋อมีแป้นปลอมว่ะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้วตาฉันแล้ว
แม่ง เบิ้ล6
6
เบิ้ลทำไมลูกพ่อเบิ้ล6อ่ะ พอครับเราไม่โลภมาก <laughs> ขอรอบเดียวพอ
ว้าวชนะแล้ว
เล่นมากเดี๋ยวแม่งแพ้
ตาฉันแล้ว
<laughs> ทอย10นะครับทอย12นี่คือตายแน่นอนอ่ะ100 ล้านนะครับ โอเค โอ้ยรอดตาย นึกว่าทอย10กับ12โขงเงียบอีกแล้ว โขงเงียบว่ะตัวนี้ นี่ครับดูดิ โขงเรามันเงียบจริงๆอ่ะ นี่ออกอยู่แล้ว โขงมันเงียบทำไงได้ โขงเราไม่ออก2รอบเลยนะครับ 2-3 รอบแล้วแหละ โดนตัดอีกครับ โขงมันเงียบอะทำจะสู้ใครได้
ตาฉันแล้ว
ป้ายแดงก็ไม่ออกครับสร้างไปกี่หลังก็ไม่รู้ไม่ออกเลยป้ายแดงเรา เบิ้ล10เอายังรอดตายอยู่เว้ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
กลัวทอยก้ามันไปบินนะสิประเด็น
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ
ขอโข่งลูกพ่อขอโข่งเท่านั้น โอ้ยโข่งแม่งลงเกลือไปแทงก็ลงเกลือ ชิบหาย อันนี้นะคือที่ผมไม่อยากเล่นสายจบไวไง คือโข่งอะไรมันไม่ค่อยจะออกนะครับ คือไปเล่นสายล้มเนี่ยมันช็อตเดียวตายไง แต่คือสายนี้แม่ง ป้ายแดงลงเกลือโข่งก็ลงเกลือ เอาออก3อีกอะ <laughs> ทอย2ออก3มานะครับป้ายแดงเราไม่ออกเลย เอาวะ เราต้องเล่นจนกว่าจะชนะได้แบบเนี้ย มา มันต้องมีการอวยตัวใหม่บ้างดีวะ ลูกทอยแม่นอย่างเร็วพี่ ถ้าใบแดงออกนะผมก็ยอมพี่แหละนะ คือผมสร้างไม่กี่หลังก็ไม่ออกเลย นั่นไง ดูสิ ดู สองมาตรฐานชัดๆป้ายแดงรัวๆ คงก็ไม่ออกคืออะไร <laughs> โอกาสจบเรามันกี่รอบแล้วผมจะโขงไม่ออกป้ายแดงก็ไม่ออกเลย แล้วเขานี่สร้างปุ๊บออกปั๊บคืออะไร ไม่ไหวว่ะใส่กล่องบินนี่มันไม่ออกเลยว่ะ ถ้าเขา เทคเมืองเราไม่ได้ล่ะ ใส่เป็นหมีแล้วกันครับแม่ง เทคจังเจอแปลนปลอมนี่ก็โคตรเกลียดเลยเอาหมีไปกินแล้วกันนะ หมีแล้วกันครับซื้อทีก็ซื้อไม่ได้นะบอกเลยเจอหมีเรา ตกเมืองสองหลังก็ต้องนางฟ้าครับถ้าเป็นเมืองคูณ2ไงเมืองคู่อ่ะตกทีก็ต้องนางฟ้าบอกเลย เจอหมีแล้วแพง รู้สึกว่า skill ธงเนี่ยจะไม่ได้ใช้นะ คือหาโอกาสบินไม่ได้แล้ว skill ธงเนี่ย เราก็เจอหลุมดำดักตลอดเลยช่องบินบินไม่ได้เลย หาจังหวะบินไม่ได้ครับ
กันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่น
เจอมาฮีโร่ป่ะ <laughs> เขาเล่นเซตไรวะเนี่ยโอ้โหเซตธงยัดเข้ จะเถื่อนไปไหนเนี่ยอุ๊ยแต่เขาน่ารักจังเลยอะ กดส่งรอยยิ้มให้เขาหน่อยได้ไหม <laughs> น่ารักจริงเลยอะ น่ารักมากเลย ผมนี่กดส่งรอยยิ้มให้เลยครับน่ารักมาก น่ารักจริงเลยอะ คนอะไรน่ารักจังเลย <laughs> โคตรหม้อเลยกูคลิปนี้ อ่ะ เบิ้ล10ไปครับ เราจะได้เป็นสร้าง2หลังนะ โอ้8 8ยังดีนะยังดีกว่าออก5นะออก8ยังดีกว่าออก5เพราะว่ายังได้เมืองไง โอ้โหออกรัวๆแอปเปิล ออกรัวๆเลยเน้นว่าออกรัวๆ ต้องดักช่องบินก่อนครับไม่งั้นเราเสร็จแต่อย่างเขียด
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> แอปเปิลแม่งออกทุกรอบจริงๆว่ะตานี้
ตาฉันแล้ว
โอ้โหเขายังถอนหายใจเจอแอปเปิลเราอ่ะจะเถื่อนไปไหนแอปเปิล
11
<laughs> แอปเปิลมันเถื่อนจริงตานี้ ยอมรับว่าเถื่อน คือมันต้องอย่างนี้ดิวะโหมันต้องออกแบบนี้ไม่ใช่แบบตาเมื่อกี้ มันต้องอย่างนี้ อุ้ยทอย7ไม่ได้ ชิบหาย <laughs> กด2รอยยิ้มไปเลยครับ
Double
หึ
12
เขาจะฆ่าเรานะครับเขามีออฟสร้างเมืองคูณไหมเนี่ย โอ้ย ชิบหายมีสร้างเมืองคูณด้วยว่ะ เอาละชิบหายแล้วครับจังหวะนี้
12
เราจะรอดไหมแต่เขาก็บินมาดูดเราไม่ได้ใช่ป่ะเพราะว่า หลุมดำมันแช่ตรงนี้อยู่แล้ว เขาเอาตรงนี้ได้นี่หว่า เออว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดเข้าด้วยว่ะ ป้องกันไม่ออกว่ะ
ใช้การป้องกันไหม ใช้การป้องกัน
ใจเย็นครับผมใจเย็นใจเย็นเรา
ตาฉันแล้ว
ยังไม่ล้มละลายง่ายนะจ๊ะใจเย็น
Double 12 ตาฉันแล้ว
ประเด็นนะเว้ยคือไอออฟนั้นเราไม่ออก ออฟป้องกัน50เราไม่ออก
12 ตาฉันแล้ว
ลิงก์7แล้วกันเนาะสัก7สัก9แล้วกันครับ ขอเมืองก่อน
เอาละกินข้าวละ
กะเพรา
กะเพราหมูสับ ไข่แบงค์เอาละ
ธงเมื่อกี้ธงเขาไม่ออกใช่ไหมงั้นเรา12ดีกว่า อุ้ยกระตุก
11
11เลย
เสี่ยงดวง เลือกทานน้ำแข็งเพิ่มลาย
ต้องลุ้นป้องกันแล้วผมป้องกันจะออกหรือเปล่า ไม่ออก <laughs> ป้องกัน 50% ไม่ออก
ไม่นะ
โอ้แพ้เลยครับ แม่ง โอ้ย อ่ะนะครับก็อ่ะอีกสักเกมแล้วกันครับผม คือต้องเล่นก่อนจะชนะว่ะ
ค่ะ
แม่งทอย7ไม่ได้ว่ะแม่งออก9 <laughs> จบแล้วแล้วป้องกันเราไม่ออกด้วยนะป้องกันเรา 50% อ่ะอีกสักรอบกันผมอีกสักรอบแล้วกัน ต้องเล่นจนกว่าจะชนะวัตการ์ดใบเนี้ยมันต้องชนะบ้างสักเกมเหรอวะใช่ไหมมันคงจะไม่แพ้แบบรัวๆนะครับคืออย่างที่บอกเขาว่าตัวเนี้ยไปสายจบไวคือมันไม่โหดนะไม่โหดจริงๆก็ต้องไปสายล้มอ่ะตัวเนี้ยนะครับเพราะว่า skill บินเนี่ย skill บินเนี่ยมันออกยากนะ คือเราต้องไปเล็งบินแล้วก็ ธงออก ดูแล้วน่าจะเป็นสายล้มมากกว่าตัวนี้นะไปสายจบไวนี่ไม่น่าไหวนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มันต้องชนะบ้างวะเกมนี้ใช่ไหมคลิปนี้มันต้องชนะสักเกมเหรอวะ คือถ้าแพ้ปั๊บเนี่ยก็ปิดคลิปเลยนะครับ <laughs> เหนื่อย แพ้3เกมติดเลยเหนื่อย มันต้องอวยตัวใหม่บ้างดิวะใช่ไหม เออ มันต้องอวยตัวใหม่บ้างโอ้โหแปนออกแล้วครับแปนออกแล้ว แปนท่านนี่ช่างวิ่งดีเหลือเกิน
สร้างแลนด์มาร์ค
<coughs> เบิ้ลรัวๆเลยจ้านายจ๋า โอ้โหนะครับทำไงดีวะ โอ้โห มาเป็นช็อตครับหมวกมาเป็นช็อตเลย
ตาฉันแล้ว
ยังทอยสีได้อยู่ ยังมีความแม่นสีอยู่ตัวนี้
ตาฉันแล้ว
เลข10ก่อนแล้วกันครับ เราต้องการเกาะก่อนออก8
8
3แล้วกันครับ เออ
3
ไปแดงออกหน่อยลูกไปแดง โอ้โห แอปเปิลออกเว้ยให้แรงมาทั้งแถบ โอเค ประเด็นนะเว้ยคือจะโดนเกาะหรือเปล่าเกมนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ใส่หมีมาด้วยว่ะ โคตรเถื่อน ไม่มีโขงนะครับ
12
อาจจะต้องกันคู่ก่อนแล้วมั้งครับเพราะว่าเขาจบได้นะ บินอีกดวงจะดีไปไหนได้บิน สร้างสำนักมาเลยครับ ไม่ออก เล็งแปะละกันครับ ลุ้นในนั่นละกันเนาะลุ้นป้ายแดงละกันครับ ถ้าป้ายแดงออกก็เบิ้ล2จบ โอเคมันมาเว้ยป้ายแดงมันมาเบิ้ล2โค้งมา เบิ้ล2 2อุ้ยชนะสักที <laughs> นึกว่าจะไม่ชนะเกมนี้ อ่ะนะครับก็เป็นว่าตัวนี้ก็เหมาะกับสายล้มมากกว่าเนาะผมแนะนำว่าตัวนี้เหมาะกับสายล้มนะครับเป็นสายจบไวก็อย่างที่เห็นเนาะว่าโอกาสบินมันยากครับผม คือการที่คุณจะเล็งบินอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่าการเล็งบินอย่างเดียวเนี่ยมันเสียเปรียบนะครับคือคุณต้องพยายามเดินวางมือให้ได้เยอะนะครับ คือถ้าเล็งบินอย่างเดียวเนี่ยมันก็เสียเปรียบนะเสียเปรียบตรงที่เมืองเราจะน้อยกว่านะครับแต่มันได้แลนด์มาร์กไงเวลาไปบินเนาะอ่ะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันครับว่าจะเล่นเซตไหนแต่ส่วนตัวผมชอบเซตสายล้มมากกว่านะครับอ่ะอันนี้ก็มารีวิวให้ดูเนาะว่าสายไหน โหดกว่ากันนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันครับสำหรับคลิปพอมตินัมอ่ะก็คลิปนี้นะก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ